เอาล่ะไล่ดีเลย
บ่ได้บ่แม่นบ่สั่นหรอกเลย
ไล่
เวลายามเป็นไปงานไอ้นั่นบอก อันนี้ไลฟ์สด อ่าไลฟ์สดไปจนถึง ปิดท้ายจนถึงรอบก่อนรอบประชุม
มาหลังนะ
ยังไม่ทันได้ความตอบเลยอุ๋งอิง
โอ้ยชอบปวดหัวเลยแบบ
เห็นน้ำเนี่ย มาหาดิ
มันถือไฟดวงนี้ไหม
บนหลังท้ายรูปก็ท้ายรูปอ่ะ
ครับผม ได้ได้ครับผม เดี๋ยวผมอัพคลิปนี้แป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าเน็ตผมมันโหลดเป็นเสี่ยววีแล้ว
บู
โอ้ยบักกี่คุยเอ้ย
เห็นเห็นแต่อันเห็น เห็นได้ถือไว้ได้โดนแล้ว
ขึ้นมาไอ้พวกเปิดเนี่ย
ไม่ได้แล้วโตแล้วเท่าแล้ว อ๋อ
อืม
ทดสอบ โอ้ ยังสีนี่ไม่ไม่สวยงามมีดีปรบมือให้เจ้าของในทุกทุกคน นี่มันจะแมน มันจะแมนองค์กรเนาะ มันจะแมน ความสามัคคีความพร้อมเพรียง เป็นนำหนึ่งอันเดียวกัน อ่า สำหรับคน นะครับ เอาโอ้หวัดดีครับคุณนิกรน้อย นิมนต์นิมนต์นิมนต์ เอา นิมนต์นางตามสบายเด้อ เออเพราะได้ยินข่าวว่าสิมาอยู่น้ำกันติ ได้ยินข่าววางสั่นเด้
อาแทบซอก
นี่ก่อนหน่อยมาอยู่สาวหน่อยดีบ่ เอดีบ่ ทุกคนต้อนรับบ่ครับ โอ้คืออยู่ดีเนาะ บ่หยอกเล่าซื่อดอกเรามาหลินน้ำยายแหลมซื่อ ทุกวันพฤหัสนะครับทุกวันพฤหัสนะครับเราก็ สิมาพอกัน นะครับ หลังจากที่เราสวดมนต์ไหว้พระเสร็จนะครับเราก็ พูดคุยกันประจำสัปดาห์ นะครับ หมดหรือยังแดนซุ่งแดนเซอร์ลูกออกมาหมดทุกคนยัง อ่า นะครับเพื่อความผ่องเพียง ต่อไปภาพนี้ก็จะเป็นภาพของบรรยากาศสื่อถึง คายอ้อ นะครับ สื่อถึง วันที่เราจะเคารพกราบไหว้ ไหว้พระทุกวันพฤหัสนะครับ อ่ะถึงเวลาแล้วเนาะ
ให้หนูไปเป็นเพื่อนไหมคะ
ได้ลมบ่
อ่ะสมาชิกทุกคนนะครับทำจิตให้มีสมาธิ
เก็บไว้แล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับไหว้พระประจำสัปดาห์วันนี้เป็นวันที่ดูแล้ว
จ้า
สบายใจ
เอากับพ่อเอากับหลังก่อน
ฮะเดี๋ยวก่อน
พ่อพ่อก็หลับก่อน
เป็นยังก็ลูก
บอกกับหลานก่อน คนมันเอาไว้ที่หลัง เอาอีหยังฟังน้ำแน่บอกน้ำแน่ แม่แก้มแม่ว่าหยัง ฟังน้ำแน่
แม่แก้มขาลายเหมือนกันนะ
ฟังแล้วค่อยขึ้นไป
ฮะ
สวัสดีครับทุกทุกๆคนครับ สวัสดีครับ
บอกเพิ่นมาเบิ่งคลิปข่อยแน่ข่อยในแสนเรียกข่อยได้แสนอยู่ข่อยสิเสือนขยะมาแจกทุกคน
ไอตื้นตัวนี้
ข่อยมาแจกมันเต็มเลยข่อยแจกทุกคน
ไอ
ครับครับ
ไอ อยู่ ไอบูที่เรา
ห้องน้ำอยู่ทางไหนบุ้ย ห้องน้ำอยู่ทางไหนบ่เนี่ย อืม กุ๊กคูแบบไหนห้องน้ำกุ๊กคู
วินวินคุณวินรถ
อืม
ของน้ำที่ทางรถไฟ
อีกที่ ผู้ใดฉีด
<laughs>
ฉีดให้เจ้าของ
ว่าแม่นพี่หมอนไผฉีดเกาะ
ล่า
ลาเนี่ยลาซีน้ำหอมใส่น้ำของอะไรก็วิ่ง
วินน้ำหอมเจ้าของเต เป็นตาวินอยู่ดอกลูก เบิดอาทิตย์ละสองขวดพู้นเรือ
ต้นไม้เจอพี่แองจี้เนี่ย
มันเป็น มันเป็นผลไม้สี กับผลไม้สีเหลืองสีม่วง มันเป็นผลไม้ที่กินแล้วไม่อ้วน
น้ำตาเพียงน้อย
ผลไม้ที่เป็นสีม่วงสีเหลืองนี่กินแล้วไม่อ้วน
แต่มันบ่แม่น
ได้พ่นใส่น้ำตาล
เหลืองบ่แม่นผลไม้
เอา เนี่ยเซเว่นเขาคือหนึ่งขายอยู่กัน นอกครับกินแล้วไม่อ้วนนะครับ
มันมีน้ำตาล
ครับ
กินแล้วไม่อ้วนนะครับอุ้ยหมูอิงเห็นไหม
อร่อยครับ
แต่ว่ากินแล้วไอนะครับ
ไอผลิตจากเอเตอร์ฟาร์มา
อยู่ไอบูฮูที่เราใส่
เอาช่วยเจ้าของ
ฮะ เรากับเรางานนะครับถึงยิ่งกระจ้างสาวหน่อยเป็นบัตรแดง
จ้าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบ
เลื่อนให้ว่าเลื่อนเขามาก
พฤศจิกา
ใช่ไหม
หกเก้าจ้ะ
ตอนแรกเขาวันที่ยี่สิบห้า
ตอนแรกแกอยากได้วันเกิดแกวันที่ยี่สิบห้า แต่ว่า แต่ว่ากฐินน่ะเพิ่น เพิ่นเพิ่นเพิ่นเบิดแล้ววันที่ยี่สิบห้าน่ะเพิ่นเพิ่น
ติด
เพิ่นให้เฮ็ดกฐินได้ฮอดแค่วันที่ยี่สิบ
อ๋อ
ก็เลยเปลี่ยนวัน
อยู่ในบ้านนะบ่ครับ
แม่นจ้ะ
อยู่ที่บ้าน
บ้านวัดป่าบ้านโนนโพ
โนนโพ
จังหวัด อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ
อำเภอบ้านข้าวนะครับ
บ้านเข้าค่ะไม่ใช่บ้านข้าว
บ้านคอก บ้านบ้านยังเกาะ
เอา
บ้านเข้า
เอาเป็นอย่างแม่แม่ทั้งบ้านโน้นทั้งเฮียเมียงส่วนกันเขาจะว่าบ้านบ้านข่าวสั้น
เฝ้า
บ้านคันคันเอิ้นไทยก็บ้านเข้าคันเอิ้นบ้านคันเว้าบ้านภาษาบ้านเราก็บ้านข่าว
บ้านข่าว บ้านเข้านะครับอำเภอบ้านเขวา
เควะ
แม่นค่ะ
ครับผม
จังหวัดชัยภูมินะครับยี่สิบ
สิพาไปเที่ยวบ้านตั่ว
ยี่สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบพฤศจิกาค่ะ
พฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ปีนี้เนาะ
หกสิบเก้าหนู
ปีเฮอนะครับ
ใช่ปีฮือค่ะ
พอดีเลย
อีกแป๊บเดียว
ปีเฮอครับ
แป๊บเดียวก็จะหมดปีแล้ว
แล้วก็จะอยู่ด้วยกันอีกหลายปีอยู่
แม่นค่ะ
เพราะว่าเราจะจะเข้าเอาเด็กบันไดนะมาไปเช็คข้าวบอก
ไปใส่อาจารย์
ใช่หรอบอก
จากคนขับรถเปลี่ยนเป็นอาจารย์
อาจารย์ได้นี่
อาจารย์ยังดี
อาจารย์ได้ครับ
อาจารย์ผู้ซอยมือมิกสวัสดีค่ะ
ทำไม่เลยนะ
อาจารย์ผู้ซอยมือมิกคุณเดชอ่ะ
อาจารย์ไฟมือมีเตีย
แม่นจ้ะ
มอนิเตอร์คือขับรถพร้อมตอนมือมีพร้อม
แม่น
นี่นะครับเจอกันอยู่ที่
แม่นจ้ะ เฮ็ดได้ทุกตำแหน่ง
ร้อยเอ็ดไฮเปอร์มาร์ทเนาะสำหรับงานคอนเสิร์ตเถ้าแก่น้อยนะครับ
ป๊าดคือเลิศแท้แดนเซอร์แหม
งานเดินเถ้าแก่น้อย
นี่เฉพาะหัวมันบ่เนี่ย
คือเลิศแท้
ก็ต้องนี่แหละครับต้องมาเก็บหัว
เป็นตาเป็นตาใส่ถ่ายคลิปบ่แม่
ฮะ
หัวเขาเตรียม
บ่บ่ไหวดอก เป็นลมพอดี
ตอนกลางวันไง
นี่ครับบอล
พ่อการมาแล้วนี่นี่ถามพ่อการด้วยพ่อการพ่อการนะครับพ่อการพ่อการกระจ้าง
พี่การ เดี๋ยวถามพี่การที่
โอ้นี่กับจ้าง
เออนี่
เมื่อไหร่นะ
สาวน้อยตี
กระจ้างคือการ
ปาดปีใดละ
เข้า
อุ้งอิง
บาทนี่
ห้องน้ำครับ
วันที่ปีใดอยู่ใสครับ
วันที่ปีใดจะใส่
อู้มีเซอร์ไพรส์
วันที่ปีใดอยู่ใสจัง
เดี๋ยวเขาจะมาเซอร์ไพรส์พ่อกันจังหน่อยเออพาอยู่นี่ได้ทำไปใส่
พอจะซื้อไผ่เข้าหนึ่ง
อู้เอียงเกาะ
พอซื้อเสื้อไผ่เข้าหนึ่ง
ติ
อ๋อเดี๋ยวน้องไปห้องน้ำ
มา อีหยังละบาทนี่จะไผกลับบ่
อ่าถามซิพ่อการของพ่อการมาไหนนะ
เออ
วันที่สอง
อ่าที่สองมือบ่
สองมีนาหกแปด
สองวงอืมนะครับ
มีนา สองมีนาปีหน้า
หกแปดกับปีนี้ครับ
มีนาปีหน้าปีหื้อหมดเลยสองมีนาหกแปดนะครับส่วนอันนี้
เอาอิงก็ใส่เดี๋ยวรอนะครับ
ส่วนเจบีนะครับยี่สิบ
ไปเข้าห้องน้ำ
พฤศจิกา
พฤศจิหกเก้า
พอเจ้าภาพนั่นน่ะจ้างสองวงเลยเนี่ยน่ะ
หกเก้า ส่วนพระเอกนะครับสามสิบตุลาคมหกแปดแล้วก็
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณค่ะ